เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว ทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานฉันทรมานหัวใจ ก็อยากจะรู้ว่าเธอคิดถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่าเราต้องนอน
ใช่แล้วครับ ยังไงเราก็ต้องนอนนะฮะ ก็แน่นอนนะฮะถ้าเพื่อนๆมาเห็นหน้านี้แล้วครับก็ไม่แปลกใจอะไรครับว่าตั้มสองสองเก้าเนี่ย จะทำอะไรครับ ก็เปิดเค้กต่อแล้วนั่นเองนะฮะ ห้าสิบอันนะฮะ ก็กิจกรรม birthday ฉลองครบรอบหนึ่งปีก็จะหมดลงในวันพรุ่งนี้แล้วนะเพื่อนๆ ใครที่อยากที่จะเปิดไข่รอบนี้อยู่นะครับ ก็ รีบเลยนะฮะ ส่วนตัวตั้มของเก้าเนี่ย อันนี้คือเติมไป ห้าพัน ใช่ไหม มันมีกิจกรรมด้วยนะ ได้รับคอร์สเอ่อคอร์ส limited ด้วยนะฮะ ไอคอร์สพวกดอกกุหลาบอะ เอ่อเลเซอร์ไอโกอะถ้าเติมครบ ห้าพัน นะครับ ก็ใครเติมตรงนี้ก็ถือว่า ได้โชคสอง สองชั้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า โอเค นะ ยา critical นะฮะ อันเดิมนะ ห้าสิบ อันนี้ตั้มของเก้าไม่หวังอะไรฮะ ก็คือ อยากในใจอ่ะอยากได้หมวกเสืออยู่นะ <laughs> แต่ไม่รู้นะว่ารอบนี้จะมาให้เราหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ บายเบสซงเบสซิ่งบายเอจิครับ ก็ตาม step เดิมนะฮะ เราก็เปิดอยู่แถวๆนี้แหละนะ ก็กดไปครับ โอเคบายเบสซิ่งนะ มันก็ยังจะมาให้เราอยู่ครับเพื่อนๆนะ ห้าสิบ ห้าสิบฟองอันนี้ประมาณ สองพัน นะฮะ เอ่อ ส่วนต่าง สามพัน กว่าตั้มของเก้าซื้อวิงตี้ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้เก็บเลเวลครับ เดี๋ยวมีแผนเก็บเลเวล เอ่อ ทั้งวันแน่นอนครับ โอเค ปั๊ม เอช พี ครับ เอาไว้ใช้นะ ของพวกนี้เอาไว้ใช้กันนะเพื่อนๆนะ เอาไว้ใช้ใช้กัน นะ เป็นพวกยา status ยาอะไรก็ยังดีกว่าไปหาซื้อพวกตามร้าน เอ็น พี ซี เอามาปั๊มอะไรนะฮะ ยาพวกนี้ก็เป็นยา แบบอีกเกรดหนึ่งอะเนาะ ทำให้เราปั๊มแล้วดีขึ้นนะ พุดดุงพุดดิ้ง ยา critical โอเค สำหรับเพื่อนๆเข้ามาดูใหม่นะฮะ ฝากกดติดตามให้ช่องตั้มสองเก้าด้วยกันนะครับ วันนี้มาเปิดไข่นะ เปิดเค้กนะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะได้อะไรมั่งฮะ ของดีๆจะออกมาให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาติดตามรับชมกันฮะ เออ ดูเหมือนมันนิ่งว่ะ มันนิ่งนะ ช่วงนี้มันนิ่งนะ เพื่อนๆนะ คนมันเปิดน้อยลงด้วยหรอมั้งนะ เพราะว่าคนมันเจ็บไปเยอะนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อะไรฮะ อืมก็เดี๋ยวเอาไว้รวมนะไอ้พวกเนี้ย เราอยากได้คอร์สอะเราอยากได้ของใช้อะนะ มาให้เราหน่อยได้ไหมหรือว่ามันเปิดน้อยไป ถ้าเราจะเติมอีกอะเราต้องเติมแล้วอะคือเร็วๆนี้แล้วอะมันจะปิดปรับปรุงแล้วอะก็คือวัน เอ่อ วันพฤหัสเนี้ยมันจะปิดปรับปรุงแล้วมันจะหมดแล้วอะนะไข่นี้ก็จะออกไปแล้วนะ อืม ชาโด้ อ๋อเซตบิด ได้บิดมาขายทิ้งหมดไอ้พวกเนี้ยนะ ไม่ได้แบบเอามาใช้อะไรหรอกเดี๋ยวใส่ขายทิ้งไป อัลบั้มการ์ด มีพีทมีพีท <laughs> อ่า เอจิ <laughs> มีคนนะรู้จักเรานะฮะมาแซวนิดหน่อยฮะ ก็แน่นอนนะมันคลิปกังขามันดังปะนะใครที่แบบมาดูก็ชอบนะครับเปิดแค่ ห้าพัน เองนะ เก้าสิบฟองเองได้กังขาก็ถือว่าคุ้มอ่ะขายได้ หกเจ็ดหมื่นนะตอนนี้ราคาไปแสนกว่าแล้วนะ ตอนนี้ราคากังขาพุ่งไปแสนกว่าแล้วตามหนองเก้าขายไปหกหมื่นกว่านะ <laughs> เราไม่รู้อนาคตเนาะมันอาจจะมีคนเปิดเยอะอาจจะออกมาเยอะราคาอาจจะตกก็ได้นะฮะถ้าเกิดออกมาน้อยก็ราคาก็ขึ้นสูงฮะแต่คือทางนี้ทางนั้นคือมันน้อยไง นะราคามันก็เลยสูงนะมีคนรับตอนนี้รับอยู่เท่าไหร่นะ เก้าหมื่น ใช่ไหมที่ผมเห็นแวบๆอยู่นะ ไปอัลบั้มการ์ดเออ เหลือไม่เท่าไหร่ละเพื่อนๆนะไม่รู้นะว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะ <laughs> เอ บี ให้เราด้วย ขอบคุณครับ อัลบั้มการ์ด ไปหน่อยดิไปหน่อยไปหน่อยนะออกหน่อยออกหน่อยฮะ ปั๊มกระจุยกระจายครับรอบนี้บอกเลยว่าปั๊มกระจุยกระจาย เอออย่าคิดข้อออกมาวะ อะไรวะเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> นี่นะไอ้เขาก่อนมันมีศพมันมีศพตายอยู่ตรงเนี้ยหายไปไหนแล้ววะเรามาเปิดข้างๆศพได้ซิลกังขาเลยนะ พุดดิ้งพุดดิ้งก็ยังดีนะได้พุดดิ้งพุดดิ้งมานะฮะเอามาใช้นะ แต่ไข่ใบนึงนี่มันตกประมาณสี่สิบกว่าบาทก็ข้าวจานหนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะใครที่มีงบน้อยตั้มสองเก้าอยากจะบอกว่าก็เติมพอประมาณเราเราละกันนะฮะ ถ้าคนมีงานประจำแล้วก็มีเงินเดือนเออประมาณนึงอ่ะก็กะเอานะกะเกณฑ์เอานะครับว่าแบ่งเติมเล่นเกมเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าการลงทุนอะไรครับมันย่อมมีความเสี่ยงนะเสมอนะครับ ถ้าเราไม่ใช่คนแบบมีเงินเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เปิดพอหอมปากหอมคอได้นะครับ อ่าโอ้โหเปิดมาขนาดนี้ยังไม่ได้อะไรเลยอะไม่ได้อะไรจริงๆว่ะรอบนี้น่าจะยับ ยับแน่นะรอบนี้น่าจะยับครับพุดดิ้งออกรัวๆอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ให้คอร์สไฟ ไม่ให้หมวกเสืออะไรเราเลยอะ หรือว่ามันต้องให้เราเปิดสักร้อยวะ ผมว่านะหนึ่งร้อยใบอะผมว่าน่าจะออกของดีๆมากนะ ถ้าหนึ่งร้อยใบออกแต่ยาบัฟอยากออกแต่ยาปั๊มอย่างเดียวเลยเนี่ย คือคือมันแบบ อันนั้นคือดวงคุณมันเหี้ยมากเลยนะจริงๆ คือแบบของแบบของแรมันเยอะขนาดเนี้ย ไอ้เหี้ยแต่มันไม่ออกให้เราอ่ะ มันออกเป็นพวกยาพวกเพิ่มเลือดอย่างเงี้ย ออกพวกยา critical ใบ เอ บี อย่างเงี้ย อันนี้คือแบบดวงซวยจริงๆอ่ะ อย่างตั้มหนองเก้าเนี่ยดวงซวยจริงๆอ่ะสี่ใบสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆนะ โอเค ไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตรงเนี้ย อย่างน้อยเราก็มาเปิดแล้ว เพื่อความสบายใจนะ จริงๆจะเปิดตั้งนานแล้วแต่ ไอ ดี ถูกแบนไปก่อนนะ แต่ให้ของชดเชยเราก็โอเค พอใจอยู่นะ เอามาเก็บเลเวลได้ ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็มีคนแคปเอ่อที่รูปตั้มหนองเก้าโพสต์ไปด้วยนะ ไปให้พวกเออสตรีมเมอร์ดูด้วยนะครับ เขาก็เลยแบบ live stream ให้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบไวด้วยนะ ก็โอเคก็ดีแล้วนะ เราก็ นะประชาชน เล่นเกมแบบจนๆนะ เราก็อยากที่จะมีความสุขนะครับ อยู่ๆมาแบนเราเราก็หัวร้อนนิดหน่อยนะ <laughs> โอเค ตรงนี้ไม่มีไม่มีอะไรไม่ได้อะไรนะเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเปิดลุ้นต่อกับ กิจกรรมอันนี้กันนะ เติมครบ ห้าพัน บาทครับ ลุ้นรับนะ ของเอ่อหูแมวใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะว่า สิบกล่องใช่ไหมจะได้อะไรมั่งนะ คิดว่านะ ก็น่าจะมีอะไรดีๆให้เราอยู่นะเพื่อนๆนะ ไอของไอพวกเนี้ย มีใบบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าอะไรเนี่ย แล้วก็รู้สึกจะมีของปั๊มของดีอ่ะ ของปั๊มในเกมแบบนี้มันดีมากเลยนะ น่าจะเอามาใส่ในไข่ว่ะ เออ ดูดิ ไลเซนโกอะไรเนี่ย บัตรเนี่ย เออ ดีนะ ไอพวกเนี้ย โอ้โห เปิดได้การ์ดหง่อมแง้มว่ะ โอ้โห เฮีย การ์ดอะไรวะเนี่ย กอนเขียวว่ะ เขาก่อนมันดีมากเลยนะไอ้เหี้ย ก็ยังพอ ถูๆได้ถ่ายได้นะไอ้การ์ดพวกเนี้ย ถ้าได้ซีลกลางขามาอีกใบหนึ่งนี่ตั้มสองเก้าบอกได้คำเดียวว่าจะซื้อทุเรียนแจกทุกๆคนเลยนะ ที่มาคอมเมนต์ช่องตั้มสองเก้านะ <laughs> นะทุเรียนตอนนี้มันไม่แพงนะเพื่อนๆนะ ลูกก็สองสามร้อยเองนะ ลูกหนึ่งอ่ะ ลูกแบบไม่ใหญ่มากกลางๆ แบบมีประมาณสามสี่ภูอะไรเงี้ย เออ ก็สองสามร้อยซื้อแจกได้นะ สักสิบคนยี่สิบคนอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวเราไปดู เปิดลุ้นต่ออีกสักนิดนึงครับ มาโอเค เราได้มาแล้วนะ สิบกล่อง โอเค ของมันก็มีประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ที่ตั้มสองเก้าขึ้นภาพให้เนี่ย ก็ถามว่าหวังอะไรไหมก็ไม่หวังอะไรได้อะไรก็เอาหมดนะ โชคสองชั้นนะ อันนี้ก็คือเติม ห้าพัน เปิดไข่ด้วย แล้วก็มาเปิดลุ้นรับ กิจกรรมอันนี้ด้วยนะครับ license ในเติมบัตรอันนี้ด้วยนะโอ้โหกัมบวกห้าโอเคก็ยังดีเอาไว้เก็บเวลนะได้กัมได้ job มาเนี่ยถือว่าเป็นผลกำไรละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะปั้นตัวใหม่ประมาณห้าตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ กระฉูดนะโอเค job ห้าชิ้นก็โอเคนะของมันดีอยู่นะเพื่อนๆนะมันได้หลายมันได้หลายอันอยู่นะพวกเนี้ยถ้าไปซื้อใน cash ซื้อใน cash shop นั้นมันมันก็เสียมันก็เสียพอเยอะใช่ไหม แล้วคือได้คอร์ส หัวใจอย่างเงี้ยมาใส่ด้วยก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีนะโอโอเคอยู่นะอ่า เอช ดี อยู่ได้สิบห้าทีคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่ม อี เอฟ พี นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบห้าทีโอเค พอรับได้อยู่นะไว้ส่งวงส่ง quest อะไรเงี้ยก็ค่อยกดได้ครับคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลจะได้ขึ้นกระฉูดเลยฮะ มาเจ็ดชิ้นสุดท้ายกดต่อโอเค กำนะ เพิ่มอัตราการ drop ก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆนะก็พอได้อยู่นะเพิ่มอัตราการ drop เนี่ยเผื่อไปลุ้นทานงทานามั่งเออเห็นมีคน drop การ์ดทานานะไม่รู้ว่า drop จริงหรือเปล่านะหรือว่าทำ bug นะเพื่อนๆดูกันดูกันดีๆนะฮะ เออมานงมานาอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่า ทำ bug เอ่อที่ผ่านมานี่อยากจะอยากจะบอกว่ามีคนนะฮะทำ bug แล้วก็ บอกว่าตัวเองรอดด้วยนะอยู่ในอยู่ในคนที่ปลดแบนแล้วนะ ก็ต้องพิจารณากันนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเกมมันก็มีช่องโหว่เยอะนะคนที่ทำก็ ไม่เอาดีกว่าไม่พูดดีกว่านะฮะเดี๋ยว มีปัญหานะกันภายภาคหน้านะ <laughs> เอาแบบถ้าตัวเองไม่เดือดร้อนไม่ ได้รับผลกระทบอะไรก็ ไม่ต้องพูดนะครับโอเค มานาเด้งมานาโอเคก็ยังดีนะของพวกนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่อ่ะ ห้าพันก็มาเปิดอันนี้ได้สิบอันแล้วก็ได้คอร์สอันนี้มาด้วยนะฮะ ก็ถือว่ารอบนี้เราก็ได้เป็นยา ยากินยา buff status ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เป็นพวกของกินทั้งนั้นเลยนะไม่มีของใช้เลยนะ มีเซต มีเซตบิดมาหนึ่งอันเอง นะ แต่ตั้มสองเก้าเนี่ยเติมไป ห้าพัน ตั้มเก้าตุนวิงตี้ไปแล้วฮะเดี๋ยวจะตุนอีกนะฮะก็เดี๋ยวมาเก็บเลเวลกันนะครับแล้วก็ เอ่อเพื่อนๆที่จะมาเก็บเลเวลเดิน quest ด้วยหรือว่าไงเนี่ยร้อยสิบถึงเอ่อหนึ่งร้อยถึงร้อยสิบไอตัวใหม่ฮะแล้วก็ร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบตัวเก่าอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเลเวลกับตั้มของเก้าได้นะฮะก็ติดตามไปกดไลค์เพจได้นะครับ กดไลค์เพจที่ใต้ description นะฮะ พูดคุยสอบถามอะไรฮะสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ฮะเดี๋ยวมีผู้รู้ตอบทุกคนแน่นอนนะตั้มตั้มสองเก้านี่ตอบทุกๆคนแน่นอนนะครับ ก็เพื่อนๆนะเปิดไข่รอบนี้ก็ขอให้ได้ซิลกังขากันทุก ทุกๆคนเลยนะฮะก็ เล่นอย่างมีสตินะฮะแล้วก็อย่าไปโกงใครนะฮะส่วนวันนี้ครับขอตัวไปก่อนครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ถึงกันบ้างไหม และอยากจะรู้ว่าเมื่อไรที่ใจของฉันจะยอมเข้าใจว่า